นะกับกำหนดเวลาจบของข้อความนะครับผมเสียงธรรมชาตินะเสียงธรรมชาติก็ที่จะให้ข้อความจบที่เวลาที่เราต้องการนะครับอันนี้ผมให้ขอปิดเสียงก่อนนะจากนั้นก็กดที่ข้อความนะครับกดข้อความแล้วก็พิมพ์ได้เลยเนาะงานผมวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับทุ่งนานะครับก็เลยใช้คำว่าชมทุ่งนานะ พิมพ์คำว่าชมหายแล้วนี่ครับประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะครับผมนะเป็นอันเรียบร้อยจากนั้นก็กดคำว่าเรียบร้อยได้เลยนะผมนะครับถ้าเราต้องการจากนั้นก็มาดูว่า เป็นคลิปสั้นๆเนาะนะครับผมเราพูดบรรยายได้ไม่ทันนะครับก็จะใส่ข้อความเพื่อให้ผู้รับชมนะครับมีความชัดเจนนะครับผมนะครับมาใช้ตำแหน่งเดียวกันอย่างที่ว่านะครับผมนะสองข้อความตำแหน่งเดียวกันเลยจากนั้นกดปุ่มแก้ไขด้านล่างนะครับก็จะเข้ามาที่แก้ไขเนาะนะครับนี่เลยครับผมขึ้นมากขึ้นนะประมาณนี้นะครับผมนะนี่ครับผมนะขอบคุณที่รับชมด้วยครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับว่าเราพิมพ์ถูกต้องไหมครับเสียงธรรมชาติยังอยู่ด้วยนะในสวนนะประมาณนี้เลยนะครับผมนะเพราะว่างานสั้นนะงานสั้นของผมส่วนใหญ่ผมจะใส่เป็นข้อความช่วยด้วยนะผมว่าเราพิมพ์ถูกต้องไหมครับเสียงธรรมชาติยังอยู่ด้วยนะในสวนนะประมาณนี้เลยนะครับผมนะเพราะว่างานสั้นนะงานสั้นของผมส่วนใหญ่ผมจะใส่เป็นข้อความช่วยด้วยนะเพราะนะเดี๋ยวจะบดบังโปรไฟล์เราแล้วก็ด้านล่างสุดเลยก็จะเป็นผู้สนับสนุนเนาะส่วนใหญ่แล้วผมจะใส่ข้อความมุมบนนะด้านบนนะครับด้านจนถึงกลางกลางไฟไว้นิดนึงครับจากนั้นก็มาเลื่อนด้านขวาเหมือนเดิมนะครับผมนะลากด้านขวานะ กับกำหนดเวลาจบของข้อความนะครับผมเสียงธรรมชาตินะเสียงธรรมชาติก็นะกดไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะเปลี่ยนให้เราเนาะนี่จากนั้นก็นี่ครับเลือกตำแหน่งเนาะลากด้านซ้ายนะลากด้านซ้ายเพื่อที่จะให้คลิปของจะให้ข้อความเริ่มที่กี่วินะอันนี้ผมให้เริ่มที่3วินะจากนั้นก็มาลากด้านขวานะขยับเข้ามานะครับเพราะนะเดี๋ยวจะบดบังโปรไฟล์เราแล้วก็ด้านล่างสุดเลยก็จะเป็นผู้สนับสนุนเนาะส่วนใหญ่แล้วผมจะใส่ข้อความมุมบนนะด้านบนนะครับด้านจนถึงกลางกลางขอปิดเสียงก่อนนะจากนั้นก็กดที่ข้อความนะครับกดข้อความแล้วก็พิมพ์ได้เลยเนาะงานผมวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับทุ่งนานะครับก็เลยใช้คำว่าชมทุ่งนานะ พิมพ์คำว่าชมคลิปนะครับนี่นะครับผมวันนี้ผมใส่2ข้อความโดยที่จะวางเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับผมนะอีกข้อความก็เหมือนเดิมพิมพ์ที่ข้อความแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรนะผมนะกดไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะเปลี่ยนให้เราเนาะนี่จากนั้นก็นี่ครับเลือกตำแหน่งที่ประมาณ10น่าจะ13ใช่ไหม13เนาะ13ประมาณนี้โดยประมาณนะครับผมจากนี้ก็ข้อความที่2นะมากดให้กรอบสีเหลืองเหมือนเดิมเห็นไหมเห็นเส้นประไหมครับในเส้นเนาะลากด้านซ้ายนะลากด้านซ้ายเพื่อที่จะให้คลิปของจะให้ข้อความเริ่มที่กี่วินะอันนี้ผมให้เริ่มที่3วินะจากนั้นก็มาลากด้านขวานะขยับเข้ามานะครับเพื่อประเนาะข้อความก็จะขึ้นต่อกันนะตรงเส้นประแต่ผมอยากให้ข้อความแรกหายไปก่อนนะครับแล้วก็ทิ้งช่วงแป๊บหนึ่งนะให้ข้อความที่2ขึ้นมานะครับผมนะผมก็เลย ทิ้งช่องขึ้นมากขึ้นนะประมาณนี้นะครับผมนะนี่ครับผมนะขอบคุณที่รับชมด้วยครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมกดที่ข้อความแล้วก็เลือกสีเอาเลยนะครับผมนะครับเลือกสีแดงเพราะผมรู้สึกว่าสีแดงชัดนะครับผมจากนั้นก็เลื่อนข้อความนะครับผมนะให้อยู่ในกรอบเห็นไหมครับก็อันนี้ผมต้องการให้คำว่าชมทุ่งนาขึ้นก่อนนะชมทุ่งนาขึ้นก่อนก็จะกด ที่ชมทุ่งนาให้เขาขึ้นกรอบสีเหลืองนะแล้วก็ใช้นิ้วลากเลยวางเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับข้อความต้องอยู่ในเส้นนะครับต้องอยู่ในเส้นนะครับอย่าเลยเส้นนะครับอย่าเลยเส้นต้องอยู่ในเส้นผมจะเลี่ยงบริเวณนี้นะครับเป็นด้านขวาด้านกบที่ประมาณ10น่าจะ13ใช่ไหม13เนาะ13ประมาณนี้โดยประมาณนะครับผมจากนี้ก็ข้อความที่2นะมากดให้กรอบสีเหลืองเหมือนเดิมเห็นไหมเห็นเส้นประไหมครับในเส้นที่จะให้ข้อความจบที่เวลาที่เราต้องการนะครับอันนี้ผมให้จบหายแล้วนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผมนะเป็นอันเรียบร้อยจากนั้นก็กดคำว่าเรียบร้อยได้เลยนะครับผมนะครับถ้าเราต้องการจากนั้นก็มาดูคลิปนะครับนี่นะครับผมวันนี้ผมใส่2ข้อความโดยที่จะวางเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับผมนะอีกข้อความก็เหมือนเดิมพิมพ์ที่ข้อความแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรนะผมดูนะมาเช็คดูว่าข้อความที่ขึ้นเป็นตามที่เราต้องการหรือเปล่านะเช็คข้อความด้วยครับจากนั้นก็เหมือนเดิมกดที่ข้อความแล้วก็เลือกสีเอาเลยนะครับผมนะครับเลือกสีแดงเพราะผมรู้สึกว่าสีแดงชัดนะครับผมจากนั้นก็เลื่อนข้อความนะครับผมนะให้อยู่ในกรอบเห็นไหมครับก็อันนี้ผมจะวางเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับข้อความต้องอยู่ในเส้นนะครับต้องอยู่ในเส้นนะครับอย่าเลยเส้นนะครับอย่าเลยเส้นต้องอยู่ในเส้นผมจะเลี่ยงบริเวณนี้นะครับเป็นด้านขวาด้านทางคลิปนะครับนี่นะครับผมวันนี้ผมใส่2ข้อความโดยที่จะวางเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับผมนะอีกข้อความก็เหมือนเดิมพิมพ์ที่ข้อความแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรนะผมก็อันนี้ข้อความนี้ผมใช้เป็นข้าวออกรวงสวยงามประมาณนี้นะประมาณนี้เนาะลากด้านซ้ายนะลากด้านซ้ายเพื่อที่จะให้คลิปของจะให้ข้อความเริ่มที่กี่วินะอันนี้ผมให้เริ่มที่3วินะจากนั้นก็มาลากด้านขวานะขยับเข้ามานะครับเพื่อที่จะให้ข้อความจบที่เวลาที่เราต้องการนะครับอันนี้ผมให้นะครับผมโดยใช้เครื่องมือที่ Facebook มีให้นี้นะครับผมนะครับเพราะว่าเคยเห็นเพื่อนๆนะบางท่านใส่ข้อความแล้วตกกรอบนะวันนี้เลยพามาดูว่าผมใส่ข้อความไงนะเริ่มต้นในผมประนะข้อความก็จะขึ้นต่อกันนะตรงเส้นประแต่ผมอยากให้ข้อความแรกหายไปก่อนนะครับแล้วก็ทิ้งช่วงแป๊บหนึ่งนะให้ข้อความที่2ขึ้นมานะครับผมนะผมก็เลย ทิ้งช่องที่ประมาณ10น่าจะ13ใช่ไหม13เนาะ13ประมาณนี้โดยประมาณนะครับผมจากนี้ก็ข้อความที่2นะมากดให้กรอบสีเหลืองเหมือนเดิมเห็นไหมเห็นเส้นประไหมครับในเส้นผมต้องการให้คำว่าชมทุ่งนาขึ้นก่อนนะชมทุ่งนาขึ้นก่อนก็จะกด ที่ชมทุ่งนาให้เขาขึ้นกรอบสีเหลืองนะแล้วก็ใช้นิ้วลากเลยเนาะลากด้านซ้ายนะลากด้านซ้ายเพื่อที่จะให้คลิปของจะให้ข้อความเริ่มที่กี่วินะอันนี้ผมให้เริ่มที่3วินะจากนั้นก็มาลากด้านขวานะขยับเข้ามานะครับเพื่อประเนาะข้อความก็จะขึ้นต่อกันนะตรงเส้นประแต่ผมอยากให้ข้อความแรกหายไปก่อนนะครับแล้วก็ทิ้งช่วงแป๊บหนึ่งนะให้ข้อความที่2ขึ้นมานะครับผมนะผมก็เลย ทิ้งช่องนะครับผมโดยใช้เครื่องมือที่ Facebook มีให้นี้นะครับผมนะครับเพราะว่าเคยเห็นเพื่อนๆนะบางท่านใส่ข้อความแล้วตกกรอบนะวันนี้เลยพามาดูว่าผมใส่ข้อความไงนะเริ่มต้นในผมวางเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับข้อความต้องอยู่ในเส้นนะครับต้องอยู่ในเส้นนะครับอย่าเลยเส้นนะครับอย่าเลยเส้นต้องอยู่ในเส้นผมจะเลี่ยงบริเวณนี้นะครับเป็นด้านขวาด้านนะลากด้านซ้ายนะลากด้านซ้ายเพื่อที่จะให้คลิปของจะให้ข้อความเริ่มที่กี่วินะอันนี้ผมให้เริ่มที่3วินะจากนั้นก็มาลากด้านขวานะขยับเข้ามานะครับเพราะนะเดี๋ยวจะบดบังโปรไฟล์เราแล้วก็ด้านล่างสุดเลยก็จะเป็นผู้สนับสนุนเนาะส่วนใหญ่แล้วผมจะใส่ข้อความมุมบนนะด้านบนนะครับด้านจนถึงกลางๆนะครับผมโดยใช้เครื่องมือที่ Facebook มีให้นี้แหละครับผมนะครับเพราะว่าเคยเห็นเพื่อนๆนะบางท่านใส่ข้อความแล้วตกกรอบนะวันนี้เลยพามาดูว่าผมใส่ข้อความไงนะเริ่มต้นในผมทางคลิปนะครับนี่นะครับผมวันนี้ผมใส่2ข้อความโดยที่จะวางเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับผมนะอีกข้อความก็เหมือนเดิมพิมพ์ที่ข้อความแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรนะผมก็อันนี้ข้อความนี้ผมใช้เป็นข้าวออกรวงสวยงามประมาณนี้นะประมาณนี้จบที่ประมาณ10น่าจะ13ใช่ไหม13เนาะ13ประมาณนี้โดยประมาณนะครับผมจากนี้ก็ข้อความที่2นะมากดให้กรอบสีเหลืองเหมือนเดิมเห็นไหมเห็นเส้นประไหมครับในเส้นก็อันนี้ข้อความนี้ผมใช้เป็นข้าวออกรวงสวยงามประมาณนี้นะประมาณนี้สวัสดีครับรัชบงมาพร้อมเสียงบรรยากาศในสวนอีกแล้วนะวันนี้มาทำอะไรครับวันนี้มาดูการใส่ข้อความของผมนะในการตัดต่อคลิปนะผมต้องการให้คำว่าชมทุ่งนาขึ้นก่อนนะชมทุ่งนาขึ้นก่อนก็จะกด ที่ชมทุ่งนาให้เขาขึ้นกรอบสีเหลืองนะแล้วก็ใช้นิ้วลากเลยขอปิดเสียงก่อนนะจากนั้นก็กดที่ข้อความนะครับกดข้อความแล้วก็พิมพ์ได้เลยเนาะงานผมวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับทุ่งนานะครับก็เลยใช้คำว่าชมทุ่งนานะพิมพ์คำว่าชมหายแล้วนี่ครับประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะครับผมนะเป็นอันเรียบร้อยจากนั้นก็กดคำว่าเรียบร้อยได้เลยนะครับผมนะครับถ้าเราต้องการจากนั้นก็มาดูคลิปนะครับนี่นะครับผมวันนี้ผมใส่2ข้อความโดยที่จะวางเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับผมนะอีกข้อความก็เหมือนเดิมพิมพ์ที่ข้อความแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรนะผมไฟไว้นิดนึงครับจากนั้นก็มาเลื่อนด้านขวาเหมือนเดิมนะครับผมนะลากด้านขวานะ กับกำหนดเวลาจบของข้อความนะครับผมเสียงธรรมชาตินะเสียงธรรมชาตินะครับผมโดยใช้เครื่องมือที่ Facebook มีให้นี้แหละครับผมนะครับเพราะว่าเคยเห็นเพื่อนๆนะบางท่านใส่ข้อความแล้วตกกรอบนะวันนี้เลยพามาดูว่าผมใส่ข้อความไงนะเริ่มต้นในผมหายแล้วนี่ครับประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะครับผมนะเป็นอันเรียบร้อยจากนั้นก็กดคำว่าเรียบร้อยได้เลยนะครับผมนะครับถ้าเราต้องการจากนั้นก็มาดูวางเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับข้อความต้องอยู่ในเส้นนะครับต้องอยู่ในเส้นนะครับอย่าเลยเส้นนะครับอย่าเลยเส้นต้องอยู่ในเส้นผมจะเลี่ยงบริเวณนี้นะครับเป็นด้านขวาด้านขอปิดเสียงก่อนนะจากนั้นก็กดที่ข้อความนะครับกดข้อความแล้วก็พิมพ์ได้เลยเนาะงานผมวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับทุ่งนานะครับก็เลยใช้คำว่าชมทุ่งนานะ พิมพ์คำว่าชมขอปิดเสียงก่อนนะ จากนั้นก็กดที่ข้อความนะครับ กดข้อความแล้วก็พิมพ์ได้เลยเนาะ งานผมวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับทุ่งนานะครับ ก็เลยใช้คำว่าชมทุ่งนานะ พิมพ์คำว่าชมก็อันนี้ข้อความนี้ผมใช้เป็นข้าวออกรวงสวยงามประมาณนี้นะ ประมาณนี้ทางคลิปนะครับนี่นะครับผม วันนี้ผมใส่ 2 ข้อความโดยที่จะวางเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับผมนะ อีกข้อความก็เหมือนเดิมพิมพ์ที่ข้อความแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรนะ ผมประเนาะข้อความก็จะขึ้นต่อกันนะตรงเส้นประ แต่ผมอยากให้ข้อความแรกหายไปก่อนนะครับ แล้วก็ทิ้งช่วงแป๊บหนึ่งนะให้ข้อความที่ 2 ขึ้นมานะครับผมนะผมก็เลย ทิ้งช่องว่างเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ข้อความต้องอยู่ในเส้นนะครับ ต้องอยู่ในเส้นนะครับ อย่าเลยเส้นนะครับ อย่าเลยเส้นต้องอยู่ในเส้น ผมจะเลี่ยงบริเวณนี้นะครับเป็นด้านขวาด้านก็อันนี้ข้อความนี้ผมใช้เป็นข้าวออกรวงสวยงามประมาณนี้นะ ประมาณนี้ทางคลิปนะครับนี่นะครับผม